บัดนี้ จะได้แสดงธรรม เป็นเครื่องตักเตือนสติ คนเจ็บไข้ ความเจ็บไข้นี้ พึงเห็นว่าเป็นของธรรมดา ที่จะต้องมีมาแก่สังขารทั้งหลาย ไม่ว่าจะเป็นมนุษย์หรือสัตว์ชนิดไหน เพราะเหตุว่า สังขารทั้งหลายจะต้องมีความเปลี่ยนแปลงไป ทั้งทางขึ้น และทั้งทางลง เปลี่ยนแปลงไปในทางขึ้น ก็ดูสบายดี แต่ถ้าเปลี่ยนแปลงมาในทางลง ก็คือความเจ็บไข้ และเมื่อสังขารมีอายุมากขึ้นตามลำดับแล้ว มีแต่จะเปลี่ยนแปลงไปในทางเจ็บเจ็บไข้ไข้ นี่แหละ คือข้อที่จะต้องมอง ให้เห็นตามที่เป็นจริง ว่าสังขารทั้งหลาย ต้องเป็นอย่างนี้เอง สรุปความว่า ความเจ็บเจ็บไข้ไข้นี้ มันเป็นธรรมดาของสังขารทั้งหลาย ที่นี้จะได้พิจารณา กันต่อไป ว่าความเจ็บไข้นี้มีมาทำไม กันแน่ เรา ควรจะพิจารณาในทางที่จะให้ได้ประโยชน์ คือควรพิจารณาให้เห็นว่า ความเจ็บไข้นี้ มีมาสำหรับจะตักเตือน ความเจ็บไข้ไม่ได้มาสำหรับให้เป็นทุกข์หรือเสียใจ เพราะสังขารต้องเป็นอย่างนี้เอง หรือว่ามาเพื่อบอก ให้เตรียมเนื้อเตรียมตัว สำหรับการดับไม่เหลือแห่งความทุกข์ ถ้ายังวนเวียนอยู่ในวัฏสงสาร มันก็ต้องเป็นทุกข์ ด้วยความเกิดความแก่ความเจ็บความตาย ถ้าจะไม่ให้มีความเกิดความแก่ความเจ็บความตาย ก็ต้องอย่าเวียนว่ายไปในวัฏสงสาร ที่ความเจ็บไข้มันมาเตือน ว่าจงเตรียมตัวไว้ให้พร้อม สำหรับความดับไม่เหลือ แห่งความรู้สึกว่าตัวกูว่าของกู ไม่ใช่มาเตือนให้ฆ่าตัวตายเร็วๆแต่มาเตือนว่าให้ดับความยึดมั่นถือมั่นว่าตัวกูเสีย ดับความยึดมั่นในอะไรอะไรว่าเป็นของกูเสีย ทีนี้มาพูดกันเรื่องการเตรียมตัวเตรียมใจ สำหรับจะดับไม่เหลือนี้ให้ละเอียดออกไปอีกสักหน่อย เตรียมตัวสำหรับดับไม่เหลือนี่จะแยกออกเป็นสามอย่าง หรือเป็นสามระยะคือ ระยะที่หนึ่ง ให้มีความระลึกว่า เรื่องที่คนเราจะต้องประพฤติจะต้องกระทำ ในเรื่องโลกโลกต่างๆนานานั้น บัดนี้เราทำเสร็จแล้ว เราได้ทำครบถ้วนแล้วในการทำมาหากินเลี้ยงบุตรธิดา ระยะที่สอง นึกถึงเรื่องบุญกุศลต่างๆนานาเราได้ทำแล้ว เรื่องทานก็ทำแล้วเรื่องศีลก็ทำแล้ว สงเคราะห์สัตว์ทั่วไปก็ทำแล้วสาธารณประโยชน์อะไรก็ตาม ที่เป็นเรื่องบุญเรื่องกุศลเราก็ได้ทำเสร็จแล้ว ได้ทำเพียงพอแก่อัตภาพแล้ว เรื่องที่สาม คือทำความระลึกว่าพอกันทีโว้ย สำหรับที่จะเวียนว่ายไปในอาการอย่างนี้อย่างซ้ำๆซากๆนี้พอกันทีโว้ย พอกันที สำหรับที่จะเวียนว่ายไปในสังสารวัฏ คือจะเกิดเป็นมนุษย์ แม้ไปเกิดเป็นเทวดา ก็ยังจะต้องตายยังจะต้องเป็นทุกข์เป็นร้อนเพราะกิเลสไม่ดีไปกว่ามนุษย์ พอกันทีสำหรับจะไปเกิดเป็นเทวดาหรือว่าเป็นมนุษย์ เดี๋ยวนี้เราก็มองเห็นอยู่แล้วว่า ความเจ็บไข้หรือความตายเป็นภัยที่คุกคาม เราจะเอาชนะความเจ็บไข้หรือความตาย ให้ได้นี่เราจะต้องละความยึดมั่นถือมั่นในโลกเสีย เมื่อใด จิตมองเห็นว่าไม่มีอะไรที่น่าเอา ไม่มีอะไรที่น่าเป็น ไม่ว่าในโลกนี้หรือในโลกไหน หมดทุกอย่างแล้ว จิตก็จะน้อมไปสู่สันติ คือความสงบระงับดับไม่เหลือเอง